สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 27 กันยายน ปี 68 นะครับ วันนี้ก็เช้าๆ ของวันเสาร์ครับเนาะ วันเสาร์ <coughs> ก็ไม่เช้าเท่าไหร่ครับเนาะ 9 โมง 10 โมง วันเสาร์วันหยุดพักผ่อนใครหลายคนครับเนาะ เสาร์ชุ่มฉ่ำ ฝนตกทั้งคืนครับเนาะ แต่ใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนคนที่หยุดพักผ่อนก็น่าจะไปไหนลำบากครับเนาะ ฝนตก ฝนตกทั้งคืนเลย ลากมายันเช้าเลยนะครับเนาะ ก็คลิปนี้จะลงทางของโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ ของเซียนทวีนะครับเนาะ ที่หลายคนรอคอยนะครับ เป็นรัฐบาลไทยนะครับเนาะ โค้งสุดท้ายของเซียนทวี ชุดเดียวเน้นๆ ครับเนาะ ชุดเดียววัดใจ ถ้าชุดนี้มาก็แสนแตกนะครับเนาะ ชุดนี้มาแสนแตกแน่นอน เซียนทวีลงชุดเต็มให้ไปแล้วครับเนาะ นานแล้วตั้งแต่ต้นงวดนะครับเนาะ ต้นงวด มาพอใกล้ๆ หวยออกก็สรุปโค้งสุดท้ายให้นะครับเนาะ ชุดเดียวเม็ดเดียววัดใจครับเนาะ งวดที่แล้วก็โชคดีเนาะ ชุดเดียวก็เต็มๆ เลย ใครเป็น FC เซียนทวีก็ดีใจด้วยครับเนาะ ดีใจด้วย ถูกมากกว่าผิดแน่นอน กำไรเห็นๆ ครับเนาะ ยังไงก็กำไรนะครับเนาะ ถ้าใครยังไม่เคยถูกหวยก็แนะนำให้ตามเซียนทวีครับเนาะ ถ้าใครยังไม่เคยถูกหวยเป็นปี ข้ามปีข้ามเดือนมาก็ตามเซียนทวี ถูกแน่นอนครับเนาะ ปลดล็อกแน่นอน คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ โค้งสุดท้าย ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ มาทำธุระที่อุดรครับเนาะ ทำธุระเสร็จก็แวะเที่ยวหนองประจักษ์นะครับเนาะ หนองประจักษ์ ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็แวะให้อาหารปลาอาหารนกก่อนกลับบ้านเหมือนเดิมนะครับเนาะ เหมือนเช่นเคย เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ ดูวิวทิวทัศน์ ดูน้ำดูท่า ต้นไม้ใบหญ้าไป จะได้ไม่เบื่อ อยู่ด้วยกันไปครับเนาะ ไม่ต้องใจร้อนครับเนาะ ใจเย็นๆ อยู่ด้วยกันให้ครบเวลาก่อนครับเนาะ เป็นเพื่อนกันไป <coughs> ทำให้ตามกฎเขาหน่อยนะครับเนาะ จะสมบูรณ์ครับเนาะ ผิดกฎเขาก็ไม่ได้ ก็ไม่สมบูรณ์ ผิดกฎเขาก็ไม่จะทำทำไมเนาะ ทำมันไม่สมบูรณ์ก็เสียประโยชน์โน่นนี่นั่นนะครับเนาะ ถือว่าไปเที่ยวได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม เน้นไปที่แนวทางครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อนะ นานๆ มองหน้ากันนะครับ จะได้ไม่เบื่อ ก่อนอื่นดู ชุดเม็ดเดียวของเซียนทวีงวดที่แล้วนะครับเนาะ งวดที่แล้ว แม่นมากครับเนาะ เซียนทวีให้ไปเม็ดเดียว งวดที่แล้วให้ งวดที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาครับเนาะ ให้ 643 ชุดเดียวครับเนาะ เม็ดเดียวเลย โค้งสุดท้ายนะครับเนาะ วัดใจนะครับเนาะ ก็มาตามคาดนะครับเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยก็ออกบน 646 เนาะ ก็ได้ 46 เต็มๆ นะครับเนาะ 46 64 เป็นตัวกลับนะครับเนาะ เต็มๆ เลย ให้ 643 ตัดเล่นด้วยก็ 64 63 43 เนาะ เข้าที่ 64 เม็ดเดียวเม็ดแรกเลยครับเนาะ เต็มๆ เลย แม่นมากครับเนาะ แม่นมาก งวดนี้ให้มาแล้วเนาะ ให้มาแล้ว สำหรับชุดเดียว เม็ดเดียวของเซียนทวี ก่อนอื่นผมทวนชุดเต็มให้ก่อนครับเนาะ ชุดเต็มของเซียนทวีให้ก่อน เผื่อใครยังไม่ได้เห็นครับเนาะ ชุดเต็มแก ผมจะลงควบคู่ให้กันนะครับเนาะ ลงควบคู่ของเซียนทวีคู่กันไปเลย แล้วก็ลงชุดเต็มไปด้วยนะครับเนาะ จะได้ไอ้ชุดเต็มชุดตัดคู่กันไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นแนวทางตัดสินใจ เผื่อไม่ชอบชุดเดียวของแกนะครับเนาะ จะได้ไปหาชุดอื่นได้ เซียนทวีให้มาต้นงวดนะครับเนาะ ต้นงวดเลย เลขตารางครับเนาะ 71452 ครับเนาะ เลขตารางมี 5 ตัวเท่านั้นนะครับเนาะ 71452 บนล่างเซียนทวีให้เน้นไปที่ 4 รอง 7 ครับเนาะ บนล่างเด่น 4 รอง 7 สองตัวนี้เนาะ ซื้อให้ติดสองตัวนี้ไว้นะครับเนาะ ก็จับคู่ให้นะว่าถ้า 4 มาก็ 41 45 47 ถ้า 7 มาก็ 71 75 72 ครับเนาะ หลักละสามคู่นะครับเนาะ หลักละสามคู่ แกให้เน้นไปที่ 41 45 แล้วก็ 47 นะครับเนาะ เน้นให้สามคู่ 41 45 47 ขีดเส้นใต้ให้เนาะ เป็นตัวเน้นเลย หกคู่เน้นให้สาม จะมาเป็นบนล่างเนาะ ใครเป็นตามเซียนทวีบนล่างนะครับเนาะ ก็กลับไปด้วย ตามเซียนทวีไม่ผิดหวังแน่นอนครับเนาะ ถูกมากกว่าผิดแน่นอนว่า ล่าสุดเข้ามาแล้วสามงวดซ้อนครับเนาะ สามงวดซ้อนผลงานชัดเจนครับเนาะ สามงวดซ้อนชุดเน้นเลยนะครับ ส่วนชุดสามตัวนะ แกให้ลุ้นสี่ชุด มี 745 175 741 541 สี่ชุดนะครับ ชุดสามตัวแก สี่ชุดนี้แกให้เน้นไปที่ 745 175 741 นะครับเนาะ เน้นในสามชุด ขีดเส้นใต้นะครับเนาะ ตัวนี้เน้น ชุดไหนเน้นผมขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะ ผมจะไม่วงกลมนะครับเนาะ เพราะว่าวงกลมแล้วดูไม่ค่อยสวยนะครับเนาะ ขีดเส้นใต้เอา ดูสบายตานะครับเนาะ สบายตา ก็อันนี้คือชุดเต็มครับเนาะ ชุดเต็มที่แกให้มาตอนต้นงวดนะครับเนาะ ต้นงวด <coughs> โค้งสุดท้ายวันนี้เนาะ แกให้มาชุดเดียวเลย เม็ดเดียวเลย ชุดนี้ชุดวัดใจนะครับเนาะ วัดใจ ใครงบน้อยก็จัดไปครับเนาะ หรือว่าแกพูดง่ายแกชอบที่สุดคือชุดนี้นะครับเนาะ ชุดนี้โค้งสุดท้าย คือ 745 นะครับ 745 ชุดเดียว 745 ตัดเล่นด้วยนะครับ ก็คือ 74 75 45 นะครับ 74 75 45 เป็นชุดที่แกชอบที่สุดชุดนี้ครับเนาะ ดูที่จะเป็นยังไง จะเป๊ะเหมือนงวดที่แล้วไหม ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ ลุ้นไปด้วยกัน 745 เม็ดเดียว ชุดเดียวนะครับเนาะ ชุดนี้มาแสนแตกอย่างเดียวเนาะ แสนแตกแน่นอน ถ้าชุดนี้มา ชุดนี้เป็นชุดที่แกชอบที่สุดนะครับเนาะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม ปี 68 นะครับ ชุดนี้ตรงกับวันพุธด้วยนะครับเนาะ สวยนะครับเนาะ เลขสวย บางคนก็บอกว่างวดที่แล้วมันออก 6446 แล้ว งวดนี้ 7447 จะออกอีกหรือแอด ไม่แน่นะครับเนาะ ไม่มีอะไรเกิด ไม่มีอะไรแน่นอนครับเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะ ขนาด 56 65 ยังออกติดกันสองงวดเลย ถ้าใครจำได้แล้วเนาะ 356 แล้วก็มา 65 อีก อะไรเกิดขึ้นได้ครับเนาะ 65 แล้วก็มา 64 46 วันนี้จะเป็น 74 อีก จะเป็นอะไรไปครับเนาะ อะไรเกิดขึ้นได้ครับเนาะ อะไรไม่มีอะไรแน่นอนครับเนาะ เพราะว่าปีนี้โดยส่วนตัวบ่าวสารคามนะครับเนาะ ว่าหวยออกแปลกๆครับเนาะ ส่วนตัวครับเนาะ ออกแปลกๆ ออกแบบวนไปเวียนมาครับเนาะ มันจะสับขาหลอกเราประมาณนี้ครับเนาะ ก็ถ้าชอบก็จัดไปนะครับเนาะ จัดไปแนวทางเซียนทวีนะเนาะ ขอขอบคุณเซียนทวีครั้งหนึ่งครับเนาะ แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับเนาะ ชุดเดียวว่าจะ 745 นะครับเนาะ 745 ตัดเล่นก็ 74 75 45 ก็ย้ำว่าบนล่างครับเนาะ บนล่างกันไว้ด้วย ก็อยากให้กลับไปด้วยครับเนาะ ซื้อไม่กลับเดี๋ยวตับแตกตามตำราครับเนาะ ตำรานี้ขลังมากครับเนาะ ใครไม่เคยเจอ น่าจะไม่มีครับเนาะ สำหรับคนนักลงทุนนักเล่นหวยครับเนาะ ใครไม่เคยเจอไม่น่าใช่เนาะ เจอกันทุกคน เราต้องป้องกันไว้ครับเนาะ ไปไม่กลับตับแตก บางคนก็ซื้อบนไม่ซื้อล่างก็มีเนาะ บางคนเล่นล่างไม่เล่นบนก็มีครับเนาะ ก็กันไว้ครับเนาะ กันไว้ ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ